สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะก็สวัสดีตอน เที่ยงเที่ยงนะครับ ทุกท่านเนาะ ตอนนี้นะครับพวกเราก็ กำลังจะเดินทางนะครับ ไป ส่งทางน้องมาต่อยนะครับนะก็ ไปรับนะครับแล้วก็ต้องไปส่ง นะครับพี่น้องเอ๋ยนะ โอ้วันนี้ บรรยากาศนะฮะ เอฟ ซี ร้อนอบอ้าวนะฮะ ใช่ไหมแม่ร้อนอบอ้าวใช่ไหม
อืม
อบอ้าวเนาะ อืม อ่ะ เมื่อคืนนะครับพี่น้องก็
เจ้าฝนตกเลยยังว่า
พวกเรานะขึ้นไป พาสมุนนะฮะออกล่านะครับพี่น้องก็ โอ้ยนะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับเมื่อคืนนี้เพราะว่า หมอกนะครับตอนนั้นเนาะ นะหมอกลงแบบ เห็น ส่องนี่ส่องตามต้นไม้นี่นะเห็นแค่ระยะนะสิบเมตรนะครับพี่น้องนะ <laughs> นะ ก็สมุนก็ มาว่าไม่ได้ก็ได้หนูตัวหนึ่งนะครับ อ่า ได้หนูตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่า ก็ลงมาถึงบ้านนะตีสามนะครับพี่น้องเอ๋ย อ่าก็นอนนะจนจะเที่ยงนะครับ อ่าสิบโมงกว่าๆนะ ก็ตื่นมาทานข้าวแล้วก็ ไปส่งน้องมาต่อยนะครับ อ่า เป็นไง
อะไรครับ
ที่เออครั้งหน้าไม่ต้องมาเด้อ
อ่ะฮะไม่ได้มาแล้วแหละ
เออไม่ต้องมา ถ้ายังมาก็
ปิดเทอม
ก็ อีกประมาณเดือนกว่า
ทำไม
ปิดเทอมอยู่บ่ต่อย
ๆพี่เธอ น่าจะได้ปิดประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เออปิดเทอมแล้วก็ไปพ่อก็ไปรับอีก
ใช่อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย
อืม
ไปแล้วก็ไปส่งอีก
ใช่
เออ เงืดไหล
<laughs>
เออ
เอาพอไปรับมาพอก็ต้องไปส่งแล้วเนาะ
เออ
คือหนังรถโทรมือบ่
อืม
เออเข้าไปนั่งรถทัวร์ไปลงเตางอยหั้นนะ
น่าใช่นั่งรถทัวร์ ลงตะงอย
เอามันมีเหรอแม่
ไม่รู้มันก็ต้องไป
ไม้ต่อเข้ามาเนาะ
ไปลงไปลงสกลเนาะ
ต่อรถเข้ามา ไปลงสกลแล้วก็มาลงเตางอย
อ่ะ
ก็มารถพอเก๋
เนาะ
อืม
อ่ะ
พอกี่มาก่อน
มีมาก่อนละพอเก๋ก็สามโมงสี่โมงมัน
เสาร์อาทิตย์ละไปอยู่ติ
มา อย่างน้อยก็ไปพ่อเก๋ไม่วิ่งเสาร์อาทิตย์แม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปรับได้
อืม อันนี้ไปกับ หมดตังค์เป็นพัน
เนาะพี่น้อง
เออ
ก็วันนี้ มีกล่องน้ำ
ใช่
ใส่ขวดไปด้วยนะประหยัดนะพี่น้องเอ้ยกินน้ำบ้านเขามันไม่แซ่บเลยเนาะมาแต่เนาะ
ไม่รู้ประหยัดจริงไหมเพราะว่าหมดอยู่ดี
อืม พูดถึง
วัดโลลานเด้
พูดถึงนะไม่ได้ซื้อน้ำกินนะ มันก็น่าจะประหยัดลงเนาะ
เอาแบบจรอนไปเลย
สิบลิตรหรือว่ายี่สิบลิตร
แล้ว
ใช่จรอนยี่สิบลิตรเนี่ย
อืมแบกไว้นะ
อ๋อเอาไว้นี่ใต้ร่มมะม่วง
เออหมด
หมดก็ลงมาเอา
เขาไม่เอายาใส่วะสะ
<laughs> แล้วก็แบกไว้
<laughs>
ล้างหอนี่
หลังหอแห้งโคกงูละกัด
ตรง ตรงตากนะมาต่อย
ฮะ
ตรงตากเสื้อผ้านะ
เอาแล้วไปล้างถ้วยยังไง
ไม่ต้องล้าง
กินแล้วทิ้ง
อย่าจะทิ้ง
กินใส่ถุงกินใส่ถุงมาต่อย
อ่ายี่สิบถุง
เอาวันนี้ก็ได้น้ำไป สามตะกร้าใหญ่ๆนะ
สัก สิบจรันนี่น่าจะพอดี
หนึ่งเดือน
อ่า
ถ้าไม่ล้างนู่นนี่นั่นเอาไว้แต่กินอย่างเดียวเนาะ
ใช่ กินอย่างเดียวสิบจรัน
อ่ะก็มีหน่อไม้กระสอบหนึ่ง
เพราะว่าดีนะดีกว่าน้ำขวดแบบนี้
หน่อไม้กระสอบหนึ่งนี่ไม่ฝากใครมาต่อย
เอาไปให้แม่หอ
เอาไปฝากแม่หอ
เอามีไหมแบบว่ามีคนกรอกน้ำไปทานแบบนี้ไหม
มี
อืมมีเนาะเขาก็ใช้แกลลอนอันนั้นเด้
มีเหรอ
แต่ว่าเขาเขากลับอาทิตย์ละครั้งไงเขาก็เอามาทีละนิดทีละหน่อย
อ่า
บ้านเขาอยู่ใกล้เนาะ
อืม แม่เห็นขวดน้ำตั้งอยู่แล้วขวดน้ำไอ้สิบลิตรน่ะ
เหรอ
อืม
พร้อมตังทอนพร้อม
อันนั้นน่ะเขาซื้อเป็น
<laughs> เขาซื้อ
อ๋อเขา
ถัง
วะอืม
ซื้อ ซื้อถังนะ
อันนี้ก็มาต่อยก็ซื้ออันนั้นทีนี้นะมาต่อยเอาเอาแกลลอนห้าลิตรนะนะ สีขาวๆเหมือนของแม่นะเอาสักเต็มรถเนี่ยมัน
อืม
เนาะ
จะได้เอาไว้ใต้เตียงได้
เนาะ
เนาะมาต่อย
มันเด็กมีตามโพสต์วะ
เอาแกลลอนห้าลิตรกันน้อยๆนึงเลยล่ะ
กำลัง กำลังห้าลิตรเล็กๆเนี่ยกำลัง
อืม
ที่พ่อไปกินที่ไร่ที่สวน
เอาจากซ่าอันเนี่ยเนาะ
อืม
ใช้ กิน ทำน้ำแข็งมาครึ่งนึง
เฮ็ดเองก็
อืม
แล้วก็กิน
ทำต้มมาม่า
อ๋อดูนั่นแหละ
บ่ ต้มมาม่าด้วยบ่ทำกับข้าวล้างนู่นนี่นั่นนะน้ำก๊อก
ใช่ ใช่
อืมเอาไปกินที่ ที่คณะด้วยบ่ใส่กระเป๋าไป
ก็เทใส่แก้วไป
อืม
เทใส่แก้วน้ำไป
เต็มแก้ว
ใช่
ทั้งวัน
ไม่ทั้งวันก็เติมอยู่
เออเอาไปด้วยบอกขวดเปล่ามัน
เอาไปเอาใส่ข้างกระเป๋าไป
อืมเอาขวดน้อย
ใช่
คนละขวดกับเจ้าบีม
ใช่
อืม
เอาใส่ข้างกระเป๋าไปเติมประมาณสองรอบก็หมด
อืมก็ทั้งวัน
ใช่
อ่าพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อนว่าเพื่อนเอาน้ำไปกินอยู่นะ อ่าแล้วก็มาเดินทางพี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งนะ แต่มันก็ร้อนอบอ้าวบางที่เขาก็บอกว่าเห็ดออกนะแต่บ้านเรานะไม่มีเห็ด
เห็น เห็นอะไร
ไม่ออก เห็ดโปกเห็ดไข่เห็ด
อ๋อ
เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดอะไรว่าบ้านเราเรียกเห็ดอะไรเห็ดตาบ
เห็ดตาบ
แต่บ้านเราไม่เห็นเนาะไม่เห็นเห็ดตาบนะพี่น้องนะ วันนี้ก็ไปส่งมาต่อยนะกลับมาถึงบ้านก็จะเตรียมตัวไปกรีดยางนะมีด ที่เท่าไหร่ของพ่อวีคนี้มีดที่เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แล้วก็วันจันทร์ก็ วันจันทร์ก็พักวันอังคารก็เก็บ วันพุธก็ขายนะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่กระสอบ เพราะว่าฝนตกหำไปหนึ่งมีดนะ ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องมันเป็นไข่กระปาดนะเป็นเหมือนวุ้น ก็ปั้นเอาเนาะหยอดน้ำกรดใส่แล้วให้มันเกาะตัวแล้วก็ปั้นเอา รอบนี้มาลุ้นอีกนะคะว่าเราจะได้กี่กระสอบนะแบ่งกับ พ่อของคุณกิเนาะพี่น้อง ผู้หลวงเจ้าเด้ ฝนตกห้ามตลอดนะได้สามมีดพี่น้อง <laughs> ไปตอนฝนตก ฝนตกหนึ่งมีดนะ
อ่า
ขึ้นไปแล้วก็ฝนตกละทางสองครั้ง
สองครั้ง
ก็เป็นสามเป็นหกเหมือนกันนั่นแหละนะแต่ไม่ได้กรีดพี่น้อง
อ่า
คงจะไม่ถึงกระสอบหรอกที่ภูหลวง
ไม่ถึงหรอก
ฮะ
ไม่ถึงหรอกมั้ง
เนาะ
ฮอดเครื่องอยู่บ่
ประมาณนี้แหละ
ยังไงก็อย่าลืมนะคะ มาให้กำลังใจพวกเราเนาะพบกันใหม่โอ้ไอติมพ่อ
ใช่
เมื่อกี้นี่ไหม พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ